เคยนึกภาพตามกันไหมครับว่าเจ้าหัวไชเท้าธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันในครัวเนี่ย มันจะสามารถกลายร่างเป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้ได้ยังไง ด้วยมีดแค่เล่มเดียว วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกศิลปะการแกะสลักผักแบบไทยๆ ที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะมันเปลี่ยนผักบ้านๆให้กลายเป็นงานศิลปะชิ้นโบแดงได้เลย นี่ไงครับ ดูสิครับ ดอกไม้ที่เห็นอยู่นี่สวยมากใช่ไหมครับ ดูบอบบางอ่อนช้อย แต่เชื่อไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของมันก็คือหัวไชเท้าธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่งนี่เอง เนี่ยแหละครับคือความสุดยอดของการแกะสลัก ที่แค่มีความอดทนกับฝีมืออีกนิดหน่อย ก็เปลี่ยนของธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นของที่มีคุณค่าขึ้นมาได้ทันที เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาหาคำตอบของคำถามสำคัญที่ว่า เอ๊ะของสวยๆที่ดูซับซ้อนขนาดนี้เนี่ย มันมาจากของง่ายๆแบบนั้นได้ยังไงกันนะ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามสำคัญเลยว่า เราจะเสกหัวไชเท้าให้กลายเป็นดอกลีลาวดีที่ดูละเมียดละไมแบบนี้ได้ยังไงกันนะ ซึ่งคำตอบทั้งหมดเนี่ยมันก็ซ่อนอยู่ในขั้นตอนแล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่เรากำลังจะมาดูกันนี้แหละครับ ก็เหมือนกับศิลปินนั่นแหละครับ ก่อนจะวาดรูปสวยๆได้ ก็ต้องเตรียมพู่กัน เตรียมสีให้พร้อมก่อน งานแกะสลักก็เหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ถ้าจะสร้างงานศิลปะชิ้นเอกแบบนี้ ต้องมีอุปกรณ์อะไรติดไม้ติดมือกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ตัววัตถุดิบของเรานี่แหละสำคัญสุด การเลือกหัวไชเท้าเนี่ยต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ ควรจะเลือกหัวที่มันยังสดๆอยู่ แล้วก็ตรงๆหน่อย ขนาดก็ต้องใหญ่กำลังดีจะได้แกะง่ายๆ นึกภาพตามนะครับว่านี่คือผืนผ้าใบของเราเลยนะ และนี่คือพระเอกของเราเลยครับ มีดแกะสลัก ที่สำคัญคือต้องคมกริบเลยนะครับ เพราะความคมของมีดนี่แหละที่จะบอกเลยว่า รอยที่เรากรีดลงไป มันจะเนียนจะเป๊ะแค่ไหน เพราะฉะนั้นเรื่องลับมีดให้คมอยู่เสมอเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับ โอเค นอกจากพระเอกอย่างมีดแกะสลักแล้วเนี่ย เราก็ยังมีทีมผู้ช่วยอีก สาม อย่างครับ หนึ่ง คือมีดปอกเอาไว้เตรียมหัวไชเท้าของเรา สอง คือถาดที่จะช่วยให้โต๊ะทำงานเราไม่เละเทะ และ สาม ขวดสเปรย์ครับ อันนี้สำคัญนะ เอาไว้คอยฉีดน้ำให้หัวไชเท้ามันชุ่มชื้น ไม่แห้งเหี่ยวไประหว่างที่เรากำลังแกะสลักอยู่ เอาละครับ ถึงเวลาเข้าสู่ช่วงไฮไลท์กันแล้ว นั่นก็คือขั้นตอนการลงมือแกะสลักจริง ๆ ซึ่งกระบวนการนี้ต้องบอกเลยว่าต้องใช้สมาธิและความตั้งใจสูงมากเลยนะครับ เพราะเราจะค่อยๆ เปลี่ยนรูปทรงของมันไปทีละนิดละนิด เรามาเริ่มจากสร้างฐานกันก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกเลย ปอกเปลือกหัวไชเท้าออกก่อน แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆ ให้ได้ขนาดพอดีพอดี จากนั้นเราจะเจาะรูตรงกลางให้เป็นทรงกรวยเล็กๆ ครับ ตรงนี้แหละที่จะเป็นใจกลางของดอกไม้เรา เห็นไหมครับ จากหัวไชเท้าท่อนทื่อๆ ตันๆ ทางซ้าย ตอนนี้ทางขวาเราก็ได้ฐานที่มีจุดศูนย์กลางเรียบร้อยแล้วนี่แหละครับ คือจุดสตาร์ทที่กลีบดอกของเราจะค่อยๆ เริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มขึ้นรูปกลีบดอกกันแล้วนะครับ เริ่มจากทำเครื่องหมายเบาๆ แบ่งพื้นที่รอบๆ ออกเป็น ห้า ส่วนเท่าๆกันก่อน จากนั้นใช้ปลายมีดค่อยๆ ปาดจากขอบบนลงมาให้เป็นรอยโค้งๆ เพื่อสร้างปลายของกลีบดอกทั้ง ห้า กลีบครับ จังหวะนี้แหละครับ ที่ต้องใช้ความนิ่งและความแม่นยำสูงมาก การเดินมีดแต่ละครั้งต้องทั้งนุ่มนวลแล้วก็มั่นคงไปพร้อมๆกัน เพื่อให้ได้ส่วนโค้งของกลีบที่มันดูพริ้วไหว อ่อนช้อย ซึ่งนี่แหละครับคือเสน่ห์และความสวยงามของดอกไม้เลย
พอเราได้โครงคร่าวๆของกลีบแล้วนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาเก็บรายละเอียดให้เนียบขึ้นอีก เราจะค่อยๆ เกลาปลายกลีบแต่ละกลีบให้มันมนๆสวยๆ จากนั้นก็กรีดเส้นโค้งจากโคนกลีบ วิ่งเข้าหาใจกลางดอกที่เราเจาะไว้ เพื่อให้ดอกไม้มันดูมีมิติมีความลึกขึ้นมา
อ่า ดูภาพนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ เห็นไหมครับว่าการกรีดแบบนี้มันช่วยสร้างมิติความลึกให้กับตัวดอกไม้ได้จริง ๆ มันทำให้ดอกไม้ของเราดูไม่แบน แต่ดูสมจริง แล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะเลย เอาละครับ มาถึงขั้นตอนที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆแล้วนะ เราจะต้องค่อยๆ ใช้ปลายมีดเนี่ยกรีดเข้าไปใต้กลีบ เพื่อปลดปล่อยให้กลีบมันแยกตัวออกจากฐาน พอเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆ เหลาฐานข้างล่างให้เป็นทรงกลวย เพื่อให้รูปทรงของดอกไม้มันดูสมบูรณ์แบบที่สุด ขั้นตอนนี้ต้องบอกเลยว่าต้องเบามือสุดๆเลยนะครับ เหมือนกำลังทำงานศิลปะที่ละเอียดอ่อนมากๆ การค่อยๆเซาะเนื้อส่วนเกินออกทีละนิดๆเนี่ย จะทำให้กลีบดอกสวยๆของเราค่อยๆเผยโฉมออกมาโดยที่ไม่บุบสลาย และแล้วแทนแทนนี่คือผลลัพธ์ของเราครับ ดอกลีลาวดีที่แกะสลักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงครับ สวยงามละเอียดอ่อนมากๆเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับขั้นตอนเก็บงานสุดท้าย ทีนี้เพื่อให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นไปอีก เราสามารถเติมสีสันเข้าไปได้นิดหน่อยครับ ใช้สีผสมอาหารสีเหลือง แต้มเบาๆตรงใจกลางดอก แค่นี้เองครับ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละ ที่จะทำให้งานของเราดูสมจริงขึ้นมาอีกหลายเท่าเลย โอเค เรารู้วิธีการทำกันไปหมดแล้ว แต่เคยสงสัยไหมครับว่า แล้วทำไมเราถึงต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ ศิลปะการแกะสลักผักเนี่ย มันมีคุณค่าอะไรที่มากกว่าแค่การเอาไว้ตกแต่งจานอาหารสวยๆ หรือเปล่า เรามาดูกันครับ คือจริงๆ แล้วคุณค่าของมันเนี่ย มันลึกซึ้งกว่าความสวยงามที่เห็นเยอะเลยนะครับ อย่างแรกเลย มันคือการฝึกสมาธิ ฝึกความอดทนชั้นดีเลย แล้วมันก็คือความภูมิใจนะครับ ที่เราได้สร้างของสวยๆ แบบนี้ขึ้นมากับมือของเราเอง แถมยังต่อยอดไปเป็นอาชีพได้อีกด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การทำแบบนี้มันคือการช่วยกันสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมที่สวยงามของไทยเราเอาไว้ครับ ผมว่าคำพูดนี้มันจริงมากๆเลยนะครับ การสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามด้วยมือของตัวเอง คือการได้รู้สึกถึงความภาคภูมิใจและความสำเร็จ ความรู้สึกตอนที่เราเห็นผลงานที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเรามันสำเร็จออกมาเนี่ย มันเป็นรางวัลที่หาที่ไหนไม่ได้จริงๆครับ พอเรากลับมามองที่ดอกไม้พวกนี้อีกครั้ง ตอนนี้เราคงไม่ได้เห็นมันเป็นแค่หัวไชเท้าแกะสลักแล้วใช่ไหมครับ แต่เราจะเห็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างใน ทั้งเรื่องของความอดทน สมาธิ และความงดงามที่เกิดจากสองมือของเรานี่เอง
พอได้เห็นขั้นตอนทั้งหมดนี้แล้ว บางทีคำถามที่สำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าทำยังไงแล้วล่ะครับ แต่อาจจะเป็นแล้วชิ้นต่อไปจะสร้างสรรค์อะไรดี เพราะในโลกของงานฝีมือแล้วเนี่ย ความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ครับ